สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิว Eliminator ครับผมสไนเปอร์ลากหัวคมๆ unit นี้เนี่ย ไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าการจะใช้มันเนี่ยต้องเป็น unit ที่คุณตั้งใจซื้อมาเลย เมื่อก่อนครับมันแถมมากับกล่องของ Combat Patrol มันจะมีตัว Eliminator อยู่ Space Marine นั่นแหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีกล่องไหนที่มี Eliminator อยู่ในเซตแล้วทำให้คนใช้น้อยลงนะฮะ แล้วมันเก่งไหม ก็ต้องบอกว่ามีความเก่งของมันอยู่ในหน้าที่ที่มันทำได้ เป็นยังไงไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับเกราะมันเป็นเกราะ power ธรรมดา ดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ถึกกว่าหรือบางกว่า Space Marine ทั่วไปนะฮะ เป็นเกราะที่เรียกว่าทนทานพอใช้ได้เลย ไม่ได้แย่ตรงนี้ ตัวของ Move หก ถือว่าพลิ้วอยู่ Wound สอง Space Marine แล้วก็เนี่ยสี่ Save สามบวกอย่างที่บอกครับผม มันคือ Space Marine ถือ Sniper นั่นแหละครับ พูดง่ายๆ อะ Ranged Weapon เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า จุดเด่นของมันเลย Eliminator เนี่ยเด่นไม่เด่นอยู่ที่ไออาวุธยิงไกลนะครับทำไมล่ะ เพราะมันคือ sniper ครับผม ตัวของ Bolt Pistol เนี่ยข้ามไปไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันระยะประชิด มันจะมีอันที่ต้องคุยกันคือเรื่องของ Bolt Sniper Rifle Instigator Bolt Carbine แล้วก็ Las Fusil ครับผม ตอนแรกเนี่ยผมก็งงว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ Instigator Bolt Carbine อันที่สามเห็นไหมเนี่ย มันยิง ยี่สิบสี่ นิ้วเอง ระยะน้อยกว่าอันอื่น ยิง หนึ่ง นัด To hit สามบวก Strength สี่ เอ พี ลบสอง damage สอง มันแย่สุดในทุกอันเลยนี่หว่า แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นปืนของจ่าครับผม ควรให้จ่าถือเสมอ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ ถัดมาครับ Bolt Sniper Rifle กับ Las Fusil เนี่ย คิดอย่างนี้เลย ถ้าคุณจะยิงหัวหน้า เช่น Leader ฝ่ายตรงข้ามนะครับ Bolt Sniper Rifle ดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากยิงอย่างอื่นที่ไม่ใช่หัวหน้า อาจจะยิงแบบเออพวก Terminator พวกแบบเกราะหนาๆ Custodes เนี่ยครับ Las Fusil ดีกว่านะครับ หลักการจำง่ายๆเลยว่า Bolt Sniper Rifle เอาไว้ยิง unit ที่มี Leader คุ้ม ถ้าไม่มี Leader ไม่คุ้มครับ Las Fusil ทุกอย่างนอกจากนั้นคุ้มหมด ส่วน Instigator Bolt Carbine ติดไว้เสมอนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะอะไร อ่ะ ถัดไปครับผม Melee Weapon อาวุธประชิด ไม่ต้องพูดถึงก็ได้มั้ง เพราะว่าตัวของ Sniper ตีประชิดมันห่วยอยู่แล้ว ก็เป็น Close Combat Weapon ครับ อาวุธมาตรฐานธรรมดาของฝั่งตัว Space Marine ถ้าเป็นไปได้เวลาเล่นจริงก็อย่าให้เข้าถึงตัวนะครับ เพราะว่าเราจะเสียเปรียบมาก เพราะเราเป็น sniper ถูกป่ะ ได้ไปสู้พวกแบบถือดาบเลื่อยก็ไม่ไหวอะเรามีแค่ Close Combat Weapon น่ะพวกมีดเงี้ยมันเอาไม่อยู่ครับผม ถัดไป Ability ครับ ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมี Infiltrator เริ่มเกมมาอยู่ห่างจากขอบฝั่งศัตรูได้ เก้า นิ้ว ดีมากนะทำให้เราวางจุดที่จะยิงอัดเขาได้เลยเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็มี Stealth ครับฝั่งตรงข้ามยิงเข้ามา เอ พี ลบไอฮิตลบหนึ่งครับผม ยิงโดนเรายากขึ้น ก็เราเป็นสไนเปอร์เราพรางตัวเก่ง เรายืนอยู่ตามมุมตึกเงี้ยเขายิงมาปุ๊บเอ้ยความแม่นน้อยลงเงี้ย ถ้ายิงแลกกันครับ ตัวของ Eliminator ค่อนข้างได้เปรียบนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนลบเพชรไปอ่ะคราวนี้มันจะพูดถึงปืน Instigator Bolt Carbine ละทำไมต้องใส่ ดูความสามารถนะฮะ ชื่อว่า Reposition Under Cover Fire ครับ ไอ้ Bolt Carbine เนี่ย มันปืนคือปืน เอ้ยไม่ใช่ Instigator Bolt Carbine เออเนี่ยแหละ มันคือปืนที่เอาไว้เพื่อ ยิง Cover Fire เพื่อนนะผม ในช่วง Shooting Phase ครับ ถ้าเกิด unit นี้เนี่ยทำการยิง แล้วมีอาวุธ Instigator Bolt Carbine ติดอยู่กับตัวของ Sergeant หรือตัวจ่าเนี่ย unit เราครับ ยิงเสร็จปุ๊บทำการ normal move ได้ ถ้าทำเสร็จแล้วห้ามชาร์จไม่ชาร์จอยู่แล้วป่ะ เป็นสไนเปอร์เอ้า ก็คือยิงเสร็จแล้วเดิน ยิงเสร็จแล้วเดิน นี่ทำได้ครับผม หรือคุณเดินไปยิง ยิงเสร็จแล้วเดินต่อก็ได้ แต่ห้ามชาร์จนะ เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีมาก ดียังไง ไปดูอันอันล่างครับผม Mark the target ทุกครั้งที่ unit ของเราเนี่ยครับทำการ remain stationary หรือเรายืนเฉยๆไม่เอ่อตอน move เราไม่ move อยู่เฉยๆเลยยืนอยู่กับที่เนี่ย ตอนที่จบ movement phase ครับผม อาวุธ ranged weapon ทั้งหมดที่เราถือเนี่ย จะมี devastating wound แปลว่า ถ้ายืนนิ่งๆ ยิงได้ devastating wound แล้วเดินตอนไหน เดินตอน reposition under covering fire ผมก็คือ ยืนนิ่งๆ ยิงเอา devastating wound แล้วก็เดินออกจากจุดที่อันตรายด้วยความสามารถของตัวจ่า นี่นะครับคือการ combo กันระหว่างปืน Instigator Bolt Carbine ของตัวจ่ากับตัวของทัพ Unit Eliminator ครับผม ตามนี้เลย อ่ะ War Gear Option กันบ้างใส่อะไรกันบ้างดี ก็ตัวจ่ายังไงก็ต้องเป็น Instigator Bolt Carbine ครับ บังคับใช้อ่ะ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะ คือ ถ้าคุณไม่ใส่สมมติว่าจ่าใส่เอ่อ Las Fusil เนี่ย หมดเลยนะ แปลว่าคุณอดเดินหลังจากยิง อดใช้ความสามารถเนี้ย เพราะไม่มี ไอ บี ซี เนี่ย มาช่วยยิง cover fire ให้ ถามว่าคุ้มไหมเหรอ ถ้าคุณยืนขาตายนิ่งเลยเนี่ย แบบมีมีอะไรขวางอยู่เขาบุกมาไม่ถึงเนี่ย แล้วยิงโอเค แต่ความคล่องตัวความ reposition การเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย มันก็ต้องสำคัญกับเกมนี้นะ คือคุณไม่สามารถยืนนิ่งๆยิงยืนนิ่งๆยิงได้ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็โอบมาแล้วเขาก็มายิงเราง่ายขึ้น แล้วเกิดเรายิงปุ๊บเดินยิงปุ๊บเดินเนี่ย มันทำให้เขาอะตามจับเรายากขึ้นครับ คือสไนเปอร์แม้ว่ามันจะต้องอยู่ในจุดที่ปลอดภัยจริงๆ เพื่อยิงเขาก็ตามเนี่ย แต่ สามสิบหก นิ้วอะครับเขาก็ยิงเราคืนได้นะฮะ อาวุธในเกมนี้มีทั้งมีตั้งแต่ทั้งพวกแบบ สามสิบหก นิ้ว สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง นิ้วเขายิงกลับได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย การที่เรามีการเดินออกเพื่อทิ้งระยะจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันก็ช่วยเราให้ปลอดภัยได้มากขึ้นครับผม ดังนั้น ถ้าถามผมนะ ตัวจ่าอะยังไงก็ต้องเป็น Bolt Carbine แล้วก็ตัวอื่นครับเป็น Las Fusil Unit Composition ครับผมแอบเสียดายอย่างหนึ่งคือมันใส่ หก ตัวไม่ได้ คือถ้าเกิดเอาแบบยิงมันๆเลยนะ ต้องเป็นจ่าหนึ่งตัว แล้วก็อีก ห้า ตัวเนี่ย เป็น Las Fusil ยิงรัวๆ แต่ว่าเขาบังคับแค่ สาม ตัวแปลว่า คุณจะเสีย damage ไปกับจ่าเนี่ยหนึ่งกระบอกเป็นปืนไอ้ Bolt Carbine แต่ตัวอื่นเนี่ยเป็น Las Fusil นะฮะ ก็จากแต้มที่ให้มาเนี่ย แปดสิบห้า แต้มถือว่าไม่ไม่แพงมากนะ ถ้าชอบเล่น sniper ก็จัดได้ เป็น unit ที่เรียกว่าทำผลงานได้โอเคครับ แต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่ บางคนก็เอาไปเล่นกับ Firing Deck ครับ พวกแบบ Impulsor อย่างเงี้ย เอาพวกนี้ขึ้นรถแล้วก็ไปยิง ก็ใส่ Las Fusil หมดเลยแล้วก็ยิงอัด จากรถยิงเสร็จก็เดินหนี ยิงเสร็จก็เดินหนีไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่าตัวของรถ Impulsor เนี่ยมันเดินไกล พอเดินปุ๊บยิง ยิงเสร็จ turn ถัดมาเดินแล้วก็ยิง แต่ต้องยอมแลกกับการที่คุณไม่มี Devastating Wound นะ ยอมหรือเปล่า ถ้ายอมก็โอเคครับผม ตามนี้เลย แล้วมีอะไรที่ต้องพูดเพิ่มเติมอีกไหม มีครับ อันนึงผมลืมพูดไป ตัวของปืน Las Fusil ครับ มี Heavy แปลว่าถ้าคุณยืนอยู่นิ่งๆ แล้วจ่าถือ Bolt Carbine ไอ้ปืนของพวกนี้เนี่ยคุยที่สองบวกนะครับ เพราะมี Heavy ยิงเสร็จปุ๊บ Devastating Wound หรือเปล่าไม่รู้แหละ แล้วเดินใหม่ เข้า turn เรามา unit นี้เนี่ย ตอน Movement Phase ไม่ได้เดิน แปลว่ามันก็ยังได้ Heavy เป็น buff ให้กับทีมอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้น เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณเล่นทัพเนี้ย ใส่ Bolt Carbine อย่างเงี้ยคุ้มกว่าครับผม เพราะคุณเอาไว้เดินตอนที่คุณได้ buff จาก Heavy ได้ buff จาก Mark the Target ไปแล้วครบเครื่องทุกอย่างครับผม ตามนี้ โอเคครับ จบแล้วครับ ตัวของ Eliminator ใครถูกใจคลิปนี้ก็ไลค์ Subscribe ไว้ สงสัยถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้ แล้วก็ใครอยากซื้อ Unit Eliminator ครับผม เรามีลิงก์ให้อยู่ใน description นะครับ กดซื้อกันได้สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง PaluckStudio สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ